้นี่ก็ช้บมสิกินแ้วพี่ชาวอ๋อยเนาะถ้าก็คือว่าซื้อไว้หลายคือไม่ให้ลายอยู่กับคือบ่วหาตัวดีๆเนี่ยห <c oughs> ามีตัวดีๆเนี่ยไม่เห็ดน,นีน่เนาะมึงเนี่ยพูดรอ้อง <c oughs> ตูพาย เพิ่มอีกเนาะโวนกันเนาะอันนี้มาเต่บ,บ้านอะไรน่อยเนาะ สบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิรส์สุขสุขคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าอ่าคือเดิมพี่น้องเนาะถือว่าเป็นมืออ่าวันใหม่หรือว่ามือใหม่เนาะมื้อนี้ก็เป็นมือดีมืองามมือวันศุกร์อ่าสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะนอ่าเป็นมพพือาาขึ้นบ้านขึ้นซานของทางน้องเอ็ดมื้อนี้กับพี่น้องเนาะอ่ามาพบพ่อกันก็ทั้งพ่อน้องเปียวก็อยู่อ่าหน้าบ้านขึ้นซานของทางน้องเอ็ดนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าพอดีก็ วิธีก็ยังบุทเฒ่าในเริ่มดอกเพียงเนาะแต่ว่าคลิปนี้นี่บุษเฒ่าไปซื้อสิ้นหมูมาเนาะจำนวนสามโลเป็นเงินปัจจัยของทางไม่อ้อมจากฝั่งไทยเนาะเพียงเนาะบนป่าไงทางบุษเฒ่าไปซื้อสิ้นหมูมาให้แปลว่าะบุหัวเมีครัวพอครัวเขาสี่มีคนเห็ดหรือบ่อพี่น้องเนาะเพราะว่ากับเขากับน้ำนี่ทางอาจารย์ลาว เพิ่นสร้างอยู่ทางในตลาดแหละให้ขาเจ้าเฮ็ดแล้วบุลเลยนะพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วก็มามอบเป็นหนี้ก็มีแต่ว่าเสร็จพิธีก็มีแต่ว่าพักกันกินอ่าเห็นลำพี่น้องเนาะก็ได้เบิ่งน้ำกันว่าสิมีคนเฮ็ดหรือบ่นะเพียงเนาะเบิ่งตัวจริงน้ำกันเนาะแล้วก็ทั้งแม่เพิ่นก็ฝากเงินมาอีกจำนวนห่าร้อยบาทให้ทั้งบุเชียงนี่มาฝูกแคนอ่าในครอบในครัวเราไม่หนีแหละพี่น้องเนาะอากาศบรรยากาศหนาวพี่น้องเนาะแต่ว่าบุเชยงนี่ จิบดิน้นดิ้นเปื่อยพี่น่อยเนาะหอนในไปซื้อยาไมา่ก,กินแล้วเมวื่อวา,า,า,ากกน,นนี่กะคำบอกคำจานี่มันอยากจะขาดเกิดเคินไงขันยกตัวอย่างคือ,อย้อนหลังประมาณ1 0บถึงสิปีนีน่แม่นรุ่นใสเพนซีดีนะพี่น้องเนาะหรือว่าใสม้วนกระแซกอาจะขาดกันเคิร์นเนา,เาะคำบอกคำจา,าเพราะว่า,าสุขภาพซื้อยาไมา่ก,กินแล้วพี่น้องย,ยาไตโพลใบเขียวแล้วก็มียาเป็นชุดนำ้ำ พอนในจ้าเมนมันเป็นอย่างพี่น้องเอยทั้งคนทั้งเปียวนี่ถือว่าเป็นโรคประจำตัวนี่ก็ว่าได้นะเพียงเนาะโรคนี่นี่ถ้าหายโรคนี้ขาดนี่ถือว่าสุขภาพร่างกายนี่สุดแสนสบายแสนราบประเสริฐนะเพียงเนาะเพราะว่าตัวนี้นี่เต็มที่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราว่าเศร้าหายนะพี่น้องนะนะนะแต่กำลังเป็นโตอ,อีกเนาะคือจิตสิแหละพี่น้องยว่าขาดคืดนๆเนาะ,อ,ะอาจจะใส่พลังนิดจังน้อยเนาะแล้วก็ เรื่องเคสของทางน้องวิแล้วพี่น,อนอ้องเด้อเนาะแจ้งผู้ใหญ่พีพ่น้องเอฟซีที่เขามาหาประสมในตอนนี้น้ำกันเนาะพี่นอ้องเคสของทางน้องวินี่ก็อยู่ในระหว่างรอ,อจะงบทางค่าจ้างนี่แหละพี่น้อยเนาะยังบีทันมีว่ามันกะนานเติมแล้วเนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่กับคนฝากสมทบมาสร้างบ้านเืินซ่านในทางน้องวิเนาะทางบุษยเชียงนี่ก็มีอยู่าทางเมยใจดีเนาะจำนวน5,000บาทจาก ประเทศทั้งอังกฤษผลลัพพี่น้องเนาะแลวกจากเมเจะดีประเทศฝรั่งเศสมีจํานวน4ล้านกิบเนาะก็ยังเก็บไว้อยู่พี่น้องเก็บไหว้รอมือใดมือหนึ่งเพื่อนดาเนินการสร้างบ้านพึ้งซานกับทา้งหมเช่นกัจะซื้อเป็นวงกบประตูระตางมามอะให้ดาเนินการเพราะแต่ว่ามันยังขาดค่าจ้างมูลค่า15ล้านกิบผลพน้องเนาะก็ยังลายเนาะก็ได้แต่ละทีมงานก็ได้ยังท่านได้ มือเข่าแน่มือเข่าไปหาหน้องเพี่แน่เนาะสนับบุญเวียนพี่น้องเนาะเพราะว่ายังมีมความคืบหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเอาสิดหมูอไปมอบให้ทั้ทงน้องเอ็สพุ่งก้อนมาหนิพี่น้องมาชมบรรยากาศเป็นยังไงดิเนาะมีแผ่นเหน่มาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเริ่มไิธี่เก่ามุงเพื่อได้พี่น้องตามทีเ่เขาแจ้งแล้วก็แจ้งบอกทีมงานน้ำกันเพืสขข่สุขสุขคนแหละพี่น้องเอะ่ะมาชมบรรยากาศเบื้องต้นเส้าก่อนพี่น้องเนาะเออมาแล้วพี่น้องเนาะเริ่มทยอยมาแล้ว เหด็ด้นี่เนาะอันว่ามีเวทีมาตั้งนี่โอ้คักได้นี่พี่น้อยเนาะตู้ต,ตั้งเครื่องเสียงแค่นีบ้บาเบิดมือแล้วบัได,บได้ไปทางใดแล้วมือนนี่เอาเนาะประตูม่อยคอยทางมาอนี้จังได้กัดโล่ล่างแล้วมืนนนนอมน,นอี่พี่น้องเนาะอืมฮัเห็นบ่เขาว่าอยู่เป็นปิธาเขานี่โอ้ยแล้วรถมาก่อนเหรลีสุดแล้ว มาฮอดจักโมงบ่ใ hmm. ช right. ่นึงบ่หนบ่ฮานบ่7โมงบ่7โมงเฮายังนอนอยู่บ่ทันได้ตีงคิงอยู่อ่าดีแล้วเนาะบ่หน่ายกียัดเนาบ่ใอยู่้ๆเนาะอ่าทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุสุคนเด้อสดีนาบ่คือกอดเออาใส่เสื้อขยาวเด้อเอาเนาะทางอน้องเอ็ด เห็นจังไรอมือนีเนาะไม่ได้ขอมาาลายมืดเลยแต่ใช้กับหนูอยู่บ่แต่อยู่แต่บุถึกเออเอเอาใช้อันพอครัวคนบดได้มีบ่เมีครัวบ่เฮ้าสีเอาเฮ้าสีเอาอันน่้เอาหมูสิ้นหมูไม่ให้แต่กระเพาะกันเห็ดอีกจำนวนหนึ่งนะผิดเกลือปลาแหกผินัวอย่างมีครบอยู่แล้วว่าอยู่นี่ มีครบอยู่เนาะแต่ว่าเป็นผักเป็นหยัง้เฮาซื้อมาเบิดแล้วเนาะเออเอาพี่น้องเอ้ยครัวบ่เป็นเฮ็ดเป็นบ่เป็นอือเอาเดี๋ยวพากันมาเฮ็ดเด้อก็ได้เตรียมเครื่ององเด้อก็ได้พอเด้อบอกพเจ้าเด้ออันนี้เฮาไปเอามมาครับแล้ว่าจาแซนี่เลยเออพากันเฮ็ดด้เพราะว่า9:00นก็สิเริ่มพิธีเลยนะเนี่ยอ่จาอ่ะ โอ้ยหนาวหนาวพี่โนโอ้องยอนเด้อหมูสามโลพี่โน,โน้องเนาะโลละแสนหาร้อยบาทนาาบนเนาะราคาซือ้อพักซื้อหนาเป็นลำแนาโหนี่ก็ชอบมื้อกินเลยพี่โน,โน้อยเนาะใช้เมียครัวเหรอ แมรัวว่าี่เอ่ออ่าสบายดีเลยเด้ออ้ามอบหน้าที่ห้ทั้ง่เจ้าหันกแรแเก่น่ามาเรฆัวเด้อเห็นได้อยู่แล้วลว่าลาบหมูได้จะบอเอ้าไอเนาะบานีงว่มาเมรัวเห็นลาบหมูก็ได้ชับมานนเนาะ อับออกกาไล่ไลไเยอะได้ตาอ้าอับยูกกามันเ่าเอาก็ได้เลือให้มันมีลาบให้มีโชคมีลาบอับเดีอับไนไปได้อับมีโชคมีลาบลาบลื่นเหมนอนทองนะนี่เลือกทำไอับอับนะพักันเห็ดเลยโรดอันกระดูกมันกาวไว้แล้วกับวบตุ๊บ งม,มีกระดูกกดน้ำาวเฮเขียงบุมมี่บ่เออเอาเฮ็ดโดเดอพักกันเฮ็ดรถทุุ่ไพเขาอีกก็ได้สุ่มไพยเขาไปอีกก็ได้มันถิม,มอด เซนผัวเจ้าได้เป็นคนบรมมาบอกยขันวไก่ขัวไก่ยูเซนนะยูนยู่น้่อยู่คลองน้าเนี่ยบออ๋อนึกวบาอ้าปรึกษากันเด้อพ่อเด้อผููเป็นพ่อเด้อบอให้ยืนจุกอ่ากางเกงอยู่ชื่อได้ากเนเดูด้องซื้อไม่เลย Hãy cái phức bố hết này ở mưa đấy khu đấy, phía nổi nó bố bỏ một chút bố hết đấy Ô, hủ thăng leo này nó À, cay nó đó, nó, hãy phân hết việc này lại มันก็สิเป็นต้นอ่าต้นคูณต้นยอนี่แหละเนาะเพิ่นบอกเพิ่นไว้เพิ่นปลูกไว้ท่านเอาเอ็ดก็มีกกมะกล้วยนํา2เครือมาให้ทางน้องเพิ่น่วานี่ะ่ากันเฮ็ดเด้อนั่งมันก็อัน สีองอกก้อนก็นได้สีแยกองอกแล้วก็จังต้มใส่น้ำกัารถเวลามาซอยมันจะง,ง่ายมีดก็คือมีแต่เดียวแทบ่ากับพเธียงนบ<ะ>่อเคียงนะฮะบ่อฮาหาเคียงอ่อเคียงมาไว้อีก ผ้าก็คือว่าซื้อไว้ลายคือไม่ให้ลานอยู่กบบคุ่บัวหาตัวดีๆเนี่ยหามีตัวดีๆเนี่ไม่เห็ดนหนเนาะมึงเนี่ยโอ้รอกโอ้เนาะเอาว่าดีเด้ออาจารย์สิ้นมูสามโลมาเพิ่มอีกคุ้ม่เพื่นห็ดเยอะนี่ <laughs> ยันหมดทัน<อ>บบเวดแล้วคอยเมื่อได้ป่ะ <laughs> ของคอยมาเรียบร้อยแล้วของคอยกันได้แต่ว่าอันนี้ซื้อมาดังหมูทั้งจานสุบส่งของทั้งแม่เพี่งนั่นแหละได้ด<อ>้กยละไอ้คนพานกาคอยเฮ็ดเพราะหลายคนอยู่พาก,กันซอยแเปียวกันแล้วแลนะแต่ว่านี่นี่คุ้มหาหมีดหาซอย,อยอยู่นี่อัอน,นี้กนันเรียบร้อยแล้วเนาะจาน ดัง<อ>มันเห็ดแรกๆว่าสิเอาไมา้ให้เพิ่นเห็ดคือกันได้ไก่เอ็นเด็กๆไปสืปโตมาบมลอดหล้วเนาะแอยว่าโอ้ยันแบบคนหมดล้านเลยนะรอดละจทางนี้ก็เลยว่าอะมันไปจ้างและคนในตลาดคนพีน่น้องเลยเนาะนให้เพิ่นเห็ดให้เราเอาก็มาส่งแต่หกมุมกว่าๆพี่น้องเลยเนาะโทรปลุกแต่กระพุ่นกระเบ้าอยู่ในตลาดและสั่งเราเมีย เจ้าภาพเด้อเนะะาะเจ้าภาพนี่ได้เวลาก็หา,ตหาแ,แต่งหน้าแต่งตาเด้อแต่งหนา้าแต่งตา,าเลยบอวุ่นวายก็ได้กับอันื้อยู่งเนื้อกินนะไปแต่งหนา้าแต่งตาเสริมอันนี้ก้อนได้ป้อนไข่ได้ต้มอยู่บ่ไข่อ่าคือได้ยินน้นองเอสเล่าว่าบอบ,บ์ได้ต้มไข่ว่าสัน่นไปต้มไก่เอาไปโตว่าสัน่นเ<อ>มนบ่เอาไข่ก็ต้องต้มเนี่ยได้ไ่้สิเอาไข่ไก่แล้วป้อนเนาะ ไข่ต้องมีไข่แน่ต้องมีไข่ต้มแน่ได้ผมมีใช่ไหมบอกผมมีบอกแกะไข่ไก่ไข่ไก่อ่าผัดต้มซุกบ่ผัดต้มซุกเรียบร้อยบ่โอ้ทันอยู่มั้งตอนนี้ฮะก็เอ่อเป็ดมงสามชิพนึง กรมแต็มส he he an ิบานาทีก็ได้แหละอาณาทังอันพิธ um, ีได้ใช่นาะทางเป็นเพื่อนโมเป็นอย่างเพิ่นแบบนี้จ้ะบุ๋มมีบ่เพิ่นน้องเอ็ดไปหับแล้วกินนี่อ๋อเราไปหับบ่กเพิ่นไปหับเก้ามงไปเปะเราได้เอาแบบเก้ามงเมน่นแหละขึ้นเราได้บุมีคนมาก็เมนชุมเผาขึ้นเบุ๋มมีแต่ชุมเผากับเจ้าของเฮือนนี่แหละขึ้นเราละเจ้ามาตำรังก็บอเป็นอย่างนั้นแล้ว Hoa kia mày hoa mi rốt bòi. Mày yang ga lang, mày soi xe đốt hả? Mày yang ga lang, mày soi xe đâm cano lạc. Meet kuwa an nan tét Nó nọ. Ey, lạy nè, woo sợ tét nè. Long, long mét. A chó. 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 không? chó. A จะเห็นหนางเอรรถเห็นหนงางแล้วกเวลาจะมาซอยมันจะง่ายอะไรง่ายคนเดีอะเลยหรอเปล่าอวยอยอันนี้คือ่ะนะคไดปืนนั่นแหละอ๋อนี่ออมาอันนั้นอ,อีกเนาะยอันนี่แล้วพักนี่เอาไปล้างี้รถด้วย ุไมไมปล่างไว้รถล่างเดกเอาไว้ซอยพักกันซอยแช่รถมีแต่ชุมเจ้าอะไรสิพากันกินอันี้ไงเห็ดเองกินเองทแลกัสวกันไปุดไนี่ไปห้หน่อยได้ในนนในเหดโอยหนุกเอาราก่อนจะเริ่มพิธีพี่น้อยเอาพักกันเด้อเดอี่จังเอยเขามาบึงพี่น้อย นั่งเริ่มทยอยมาเนาะเอาเนาะจูไพ่เพิ่มอีกเนาะโดยกันเนาะอันนี้มาแต่บ้านอะไรน้อยเนาะอันคนในบ้านนี่ด้เสขคือ,อยังหมดทด้มาออบอกบอกพอจะบอกจะมีบอกไปแน่สิ ทั้งอันนี้ด้ใช่ท,ท, ionen, ท,ท,ท,ทั wow! <equ ipe S 2> ้งเพืนดบูน <sm> ี <Bundest ara> ่ด้ใช่พี่น้องชาด้ใช่เอาไปเนารตัดกม้เอ่ได้บอกเพื่อนบอกบอกนังเบียรวียครับโอ้ยเบียกวางก็เเาะมือเดียวนึงเนาะมาไรบ่เนาะบอกมือเดียวนึงได้ไรนบเรื่องเบียรมีชมือได้เนาะเห็นมือใดก็ได้เบียงแต่เบียงนี่มีมือเดียวด้ บัดเพิ่นบัดโตแลเนาะสิว่ากันอันนี้มีแต่คนบ้านอะไรน้อยมาแม่นบ่เลยนะพี่น้องอะไรน้อยบ่เลยเด้อนี่บุกนําทีมพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าน้องเอ็ดพ่อเฒ่ามาเนาะทีมเราเนี่ก็แใช้แต่เพะโลดนี่เนาะยังยังบ่เซาบ่ เมื่อเช้าแล้วยังว่าเศร้าปวดแดดนี่พี่น้อยเนาะอ่าเมื่อยกับแหงเศร้าแล้วเจ้าว่ายานเขาให้กินอยู่บ่กินอยู่เนาะอ่ากินไปเรื่อยๆมันก็ดีเล้วกินยาแหงเข่าหลายแม่นยายานี่เนี่ยมันเป็นยาบำรุงเลย กินข่าวลายอันนี้แหละเขากินข่าวลายแหละกินน้ำลายคือกินอาหารเพิ่มลายเลยมันสีตุ้ยสีพีแต่ก็สีแข็งแห้งตุ้ยจะหนักหนักบอ๊ะ้ย่มันหนักอะไรเอา,าไข่ผัวนะในเรื่องก,กันกองนึงเด้อให้เรากินแน่เดือดเห็บหั่นเนาะจะไม่จะตอกซอยสอาร,ายาราส้างนัแล้วเพราะรายกันทั้งสร้างเนี่ยพึ่งบมได้มาบ่อืออ่ะเมื่อแต่เมื่อวานนี่บอ สร้างว่าตอนแรกเขาไ่ได้เข้าไปนะเพราะว่าอันสร้างพจนว่าเมื่อก็ได้นี่แหละวันนี้เพื่นว่าวันจันทรวันแรกเพิ่งมาเนาะนี่อันสร้างเฮ็ดบ้านเฮ็ด้างเราเนี่ยแหละพื่อนเพิ่งมาอันต่อทีเพื่อนมันต่อกันข้อสองเนี่ยเพื่นใส่เรียบร้อยหรือเปล่าฮะเอ้ามับลัมบ์บ่หูอือบ่ไออันสร้างเพื่นยังไม่ได้ต่อบ่ข้อสองเฮือนอะ แล้ทางนี้บ่โฮอย่างเลยวู้ไปจ้างห้องคอ2คอ4บาดอันาตะว่าตอกกันไในตอกนันเนาะอืมเพราะว่าเฮาบอกให้เพิ่นตอกนั้นแจังพากันมือนะเดี๋ยวมันล่มมันหยังเล็กน้อยไปเล่นลมทับมสวยอีกเอาเนาะกินยาลายเฮมิหิวข้าวกินข้าวก็ลายแล้ว่ตุ้ยแล้วก็นักกระตนกระโตอีกนัก อ um. ่ะพรกินน้ำในลายเด้วยอ่ากินน้ำในลายเนาะไปเนาะเบิ่งเวลาก่อนเนาะจังมุ่งแล้วนี่เป็นมุ่งครึ่งเนาะอีกจังน้อยพี่น้อยเป็นมุ่งขมุ่งในเรื่องพิธีชมรายการน้ำกันเนาะนี่ท้าเงินน้องแลี่เนาะน้องแกะเห็นยังเงื่อนนะหลังคา แมากอรเมือกกระตาสทายใจใจาถูกค่ะกเสร็จตุมแล้วเอ้าเนาะานเจอาภาพสบายดีเด้อคอนจะเริ่มไปทีไปหาเทกตัวแล้วแล้วเนต่เราแลหาให้แต่งตัวงามเด้อสืบผาคือวันลายตัวอยู่แล้วกัน ทานนเอิดด้วยมาจำาหีดจำอย่างนี้บอ<ด>ย<ม>อยู่ใช่ไ่นะฮะพิ่นอยูปย่ปา่ปาเอ้าชางว่าแท้นี่เพิ่นนอน,ยอ,ยนอยู่ป่าใช่ิบออ๋อเพิ่นเห็ดเพือนนอนอยู่ป่าแล้วก็ไปครับมาพี่เบว่าเวลาไปาาขึ้นบ้านก็ต้องแตอาเหล้าสิบอ กันใชว่าก็เป็นแนด้มอได้เนาะอออะไรใช่พ okay. ี Stop, <Thank you. S 2> ่น้อยเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันะอันนี้เนาะโอเคโอเคป้าเดี๋ยวหาเฮ็ดเบี้ยรถเจาะเฮ็ดงานรถเนาะอ๋อตามนั่นไละพี่น้อยเนาะเอาสัมมี่ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ้งช็อตอ่ามือนี่แหละพี่น้อยมาต่อตัวนี้เนาะกระจายขึ้น แต่ก,การหายทั้งน้อยอิดขอบ,บคุณขอบคุณทัยย้งผู้ใหญ่เนาะตังต้งแต่ต้นจนจบพลายพี่น้องอที่มีร่วมอ่าเห็ุบุญน้ำกันเนาะตั้งแต่ที่ทางลายมาพุทธและ,ะพีน่น้องเนาะกันเชื่อกันตั้งแต่เ้างหูจักกันเนาะเนากินเนาอยากลายสิ่งลายย่างอ่าขอบคุญขอบคุณอ่าพร้อมกันเลยเนาะเพีย,ยงเนาะ,อะ,อะเอ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำด้วยเบอร์สกูสุดข,ขัดขขนได้พี่น้องเด้อเนาะคลิปน,นี้กลับมาอ่าอัปเดตน้ำกันแล้วก็ซื้อสิ้นหมูมาให้ทั้ง น,นะน,นี่นหนนะหนนนแหละพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังน้เนินการพากันเฮ็ดลาเป็นอย่างยู่เนาะเฮ็ดเองก็กินเองแขาละพี่น้องเนาะคนเสิร์ฟกันเอ้านอนอยู่ดีมีแห้งลำด้วยเบิดสุขุขขสุขคนเนาะขอบอกขอบใจขอบขุญขอบคุณทั้งแม่อ้อมเดลายเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้งลำด้วยวลำด้วยในหน้าที่การงานเนาะ,ะมือโซ่มือลาบเล่นมืนอนึ่พี่น้องเนาะ,ะมือวันสุขสนุกสนานมือหวยออกอีซ้่มพี่น้องเยโอ้ยเนาะเก็บนันยนีกแรดนี่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาบก้อนสบายดีแล้วพี่น้องเด้อ